พระเจ้าจ่ายไปแล้ว 500,000 แต่ว่าสัญญากัน 1ปีแต่ว่า
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ ให้
คนสัญญาไปแล้วเป็น3
พี่น้องได้ฟังหลวงตาท่านได้
ปีแล้ว เงินนั่นก็ให้พระเจ้าไปแล้ว
บอกพี่น้องฟังนะครับ
ให้เจ้าของที่ดินไปแล้วว่ามัดจำ เงินพระเจ้าเขาไปใช้หมดแล้วแต่ที่นี่ภาษีโอน ทางรัฐพระเจ้าบ่โอนให้ทางที่ดินบ่โอนให้คือรัฐซื้อของรัฐ
ครับผม
ว่าดินมันเป็นดินป่าสงวน ดินสปก.จังซี่นะ ไปทางโรงพยาบาลไปทางนายรัฐคือกันเนาะพระเจ้าเลยบ่โอนให้ ก็เลยว่าเงินนั้น500,000ก็เลยว่าศูนย์เปล่าคันบ่ซื้อ เพราะว่า3 ปีแล้วผิดสัญญากันไปแล้ว
ครับผม
เจ้าของที่ดินเก่าเงินมันใช้หมดแล้วแต่สิถามขึ้นก็ถามบ่ได้เพราะว่าผิดสัญญากันแล้วนะ ก็เลยว่าเงิน500,000ก็เลยหมดสภาพ พระเจ้าก็บ่ได้คิดว่าสิได้ ทางโรงพยาบาลแต่หลวงตาก็เลยคิดทางนี้ว่า จะทำความดีให้แก่ทาง ในรัฐทางโรงพยาบาลนี่นะไปเห็นแล้วว่าโรงพยาบาลโพนสวรรค์นี่หลวงตาเป็นโรงพยาบาลมันสิมีหอพยาบาลน้อยๆส่ำนี้เนาะ ส่ำนี้เนาะ ผู้ป่วย ญาติโยมก็นอนอยู่ในนี้เวลาพาไปรักษาก็นอนอยู่ในนี้นะเตียงใกล้ๆกันนะเรียนหลวงตาหลวงตานอนอยู่เจ้าก็นอนเตียงนี้ อย่านอนหันตีนมาใส่กันจังซี่นะทางเดินทางกลางเนาะ
ครับผม ครับ
เดินไปเดินมาอยู่เขาแก่หลวงตาบ่นอนจังซี่ลุกขึ้นมานั่งญาติโยมก็คนไปนอนเผลอตัวมีสตินะ ก็มันก็บ่น่าดูจังซี่นะก็เลยว่าไปเว้าทางโรงพยาบาลที่เจ้า คือว่ามันอาจสิแยกแยะออกจากห้องนึงหรือว่าส่วนหนึ่งก็ได้เนาะ พระก็อยู่แต่พระโยมก็อยู่แต่โยมจังซี่นะ
ครับผม
เวลานอนกลางคืนก็ว่าไปรักษานั่นกันมันก็ผิดอาบัติมันผิดศีลอยู่แล้วนะนอนกับผู้หญิงหรือว่าอนุปสัมบัน มันก็ผิดศีล นอนกับผู้หญิงก็ไม่แม้แต่คืนเดียวราตรีเดียวก็เป็นอาบัติแล้วเลยว่าว่าน้องเจ้าว่า มันบ่ทันมี เลยว่า บอกน้องเจ้าว่าให้หลวงตาพิจารณาเบิ่งก่อนเด้อจังซี่ มาแล้วก็เจ้าสร้างโรงพยาบาลใหม่ว่ามีอยู่ห้อง เมื่อบ่จัดไปจังซี่นะบอกน้องเจ้าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมมาหา
ครับ
เลยว่าเราไปบอกว่าจัดไว้ห้องหนึ่ง ให้พระไปอยู่ แต่ว่าอันเว้าแนวนั้นก็เลยว่าที่ดินว่างก็เลยว่าสิไปซื้อที่ดิน ไว้ซะก่อนอันมันมีเวลามีโอกาส ว่าบุญบารมีเอาแก่กล้าแล้วค่อยพิจารณามันโรงพยาบาล ตึกอาพาธ ตึกสงฆ์อาพาธที่ตาคิดว่าอยู่ ว่าบ่ได้มีดอก ว่าคิดไว้ซะก่อน
ครับ
ต่างกันมาแล้วญาติโยมได้ใส่ ว่าโรงพยาบาลนี้มันสิเป็นประโยชน์ผู้ใดมาที่ใส่ก็เจ็บไข้ได้ป่วยก็สิได้ไปเข้านะก็คือสร้างโบสถ์เด้สร้างโบสถ์เหมือนรายล้านก็ยากแต่ว่าไม่มีคนไปใส่
ครับผม ครับ
บางที่พาลงโบสถ์สดก็บ่ได้ไปใส่ก็มีสร้างไว้ซื่อๆ
ครับ
ทั้งวัดใหญ่ซื่อๆ ในอำเภอในเมืองก็ได้ ว่าสิไปลงโบสถ์สดพระเป็นร้อยบ่มี ไปร่วมกันอยู่นะ
ครับ
อันนี้เขาสร้างขึ้นมาแล้วผู้ใดเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ไปใช้โรงพยาบาล ว่าป่วยโรคนั้นโรคนี้ก็ไปโรงพยาบาลไข้หวัดไปหาหมอค่ะไปโรงพยาบาลจังซี่นะก็ได้ใช้บริการเนาะคือการสะพานนี่ล่ะได้มากก็ได้ ได้เนาะได้เหยียบ มันเป็นประโยชน์เนี่ย
ครับผม
จากว่า เพราะคนนะว่าผ่านมาถ้าน้ำท่วมมากก็ใต้สะพาน นี่ก็คือว่าไม่เป็นประโยชน์ถ้าผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญเอาซื้อที่ดินครับตารางนิ้วนึงก็ยังดี ละบาท2 บาทก็ดีกันว่าบ่มีใครสาธุจังซี่ก็ได้บุญนะ
ครับผม
ว่าบอกแล้วนะบอกบุญให้แล้วที่ทางให้แล้วนะ
ครับ
แต่ว่าหลวงตามีเงินบ่หลวงตาบ่มีแต่ว่าเอาแค่ความคิดแล้วก็ความพูดคำเว้านี่ล่ะบอกไปแล้วบอกไปแล้วเฮ็ดก็เฮ็ดบ่เฮ็ดก็แล้วแต่เจ้านะบอกจังซี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าบอกชี้ทางไปทางนี้เด้อแต่ว่าอยากได้ดีอยากเฮ็ดดีก็ มันว่า คือกันในท่าน แต่ว่าอนุเคราะห์สงเคราะห์เขามีบาทหนึ่ง2 บาทก็ยังดี มาร่วมกันหลายๆคนก็หลายๆ บาทก็หลายๆ ตำบลหลายๆอำเภอมันร่วมกันก็มันก็เป็นโรงพยาบาลนั่นน่ะเนาะเป็นที่ดินน่ะเนาะ
ครับ
คนละต่างละตารางนิ้วก็ดีบ่ได้ว่าแต่ตารางเมตรหรอกเนาะ
ครับ
ตารางเมตรก็ดี
ครับ
ว่าเป็นไร่ก็ยังดีแต่ว่าผู้มีผู้ใดมีหลายเป็นล้านก็ยังดีเนาะเอาหมดทั้งสองไร่ก็ดี
ครับ
แต่ว่ามีศรัทธามีเจ้าภาพกันว่าบ่มีก็คนละบาท2 บาท20 บาท30 บาทก็แล้วแต่แต่ว่าบ่มีก็สาธุจังซี่ก็ได้บุญเด้ แต่ว่าบ่มีก็ หลวงตาก็เป็นผู้ชี้แนะชี้ทางให้เราถ้ามีก็อนุโมทนาเข้าบัญชีหรือว่าตอนนี้บัญชียังไม่มีเพราะวันนี้วันหยุดราชการพรุ่งนี้ก็จะเปิดให้แต่ว่าใครมีศรัทธาก่อนแล้วจะร่วมทำบุญกันเรียนเชิญเจริญพรยกศรัทธาเอาฝากไว้ในกับหลวงพ่อ
ครับ
นะเราไปรวบรวมกันค่ะเปิดบัญชีพรุ่งนี้ก็จะโอนเข้าปุ๊บ ทันที
ครับผม
อันนี้ก็มีหลายท่าน
ให้มาขอพ่อใหญ่เด็ก
แล้วทำไมจะดูหมายเลขบัญชีอะครับ
เนาะใกล้ๆผู้ใดก็ได้
เผื่อเอาไปเผยแพร่ทางอื่นนะ
แต่บัญชีวันนั้นมีมื่อนี้เพราะวันหยุด
จังสิไปเปิด
เพราะว่ามันก็
แต่เราจะรู้เพราะเมื่ออื่นมาเราจะรู้ได้ไงบัญชีเผื่อว่าเพราะ
ไม่ ให้อีแม่ลงมาเอาให้
เดี๋ยวเขาลงเดี๋ยวเขาลงไลน์ลงเพจไป
อ่า เพราะว่าผมจะได้เผื่อไปทางอื่นด้วยครับ
นั่นแหละเดี๋ยว
พี่ถาเบิ่งของผมก็ได้
เพื่อเป็นกำลัง
ผมอยู่กับหลวงตาอยู่ช่วงนี้ เดี๋ยวคันได้หมายเลขมาผมจะลงให้พี่น้องมาได้เบิ่ง
เออ
จะลงใน
คือท่านร่วมลงในวันนี้
ผมลงใน YouTube
YouTube ใช่ไหมครับ
ตั้ม ดั้มซิ่งครับ
ดำ
ตั้ม ดั้มซิ่งครับ
เออ
ผมจะลงแล้วก็ให้กดติดตามไว้เราก็จะได้รู้กัน
ตั้ม ดั้มซิ่งครับ
ครับผม
นี่ตั้ม ดั้มซิ่งรู้จักไหมตั้ม
นั่นไงตัวอยู่ป้ายเสื้อแล้ว
ดั้มซิ่ง
อ๋อ
นะพ่อ
ครับ
เนี่ยตั้ม ดั้มซิ่ง
อยู่ป้ายเสื้อแล้ว
ครับ
ถ่ายตรงเสื้อหน่อย
เอาทางหลังก็ได้
เดี๋ยวเพื่อนลืมเออข้างหลัง
เอาข้างหลังดีกว่า
เออ
แล้วลุงแล้ว
อะไร ค่ะเดี๋ยวจังใด
ลง จะได้
เดี๋ยวสิแจ้งเข้าไป
เดี๋ยวผมสิแจ้ง
เข้าจะได้ดูใน YouTube ได้ไง
ครับ
แจ้งเข้าไป
เพราะว่ามันจะได้กระจายออกไปเยอะ
ครับ
แม่นเพราะว่าอัน
ไงครับ
ผม
นี้รอ
ได้มาผมสิแจ้งทางนี้เพื่อพี่น้องเพิ่นก็จะได้เห็นหลายเนาะ
เพิ่นเปิดก่อน ค่ะ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่ามันจะได้ออกทางไลน์ทางเฟซมันก็
บอกกันต่อๆไป
แม่นค่ะ
ออกมันกระจายออกไปครับ
นี่แหละ
แม่น
ตา
คือขอรายละเอียดว่าเป็นนี่เราจะ
ครับ
จ้ะ
ได้แจ้งเขาได้ไง
เนี่ยตั้ม ดั้มซิ่งยังติดตามอยู่
ครับ
ถ้ามีอะไรก็ท่านก็จะลงไปให้รู้
ครับผมก็จะลงบอกพี่น้องไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ครับ
พี่น้องก็จังแชร์ไปผู้ใดมี5
ก็คือ
จะได้ไป
บาท10 บาทอยากทำบุญ
จะได้ไปกด
คันเบิ่งในนี้
ก็จังอยากทำ
จะได้ไปกดถูกใจไว้
ครับ
<laughs> กดติดตามไว้ไงครับ
<chuckles>
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อะไร อย่าง
ลงชื่อใส่นี้เด้อถ้าใครจะลง
ไม่เดี๋ยวเราทีหลังก็ได้เราเดี๋ยว
จ้ารอบัญชีก่อนก็ได้พี่รอบัญชีก่อนก็ได้
รอบัญชีก็ได้เราไม่
ตอนนี้
ถ้
เรา
เพราะเรา
ามื้อนี้บ่สะดวกรอบัญชีก่อนก็ได้
รอบัญชีก็ได้ไม่เป็นไรรอทีหลังก็ได้รอทีหลัง
ถ้าจะรอบัญชีก็รอแต่ถ้าเราบ่รอบัญชีก็
ครับ รอบัญชี
ค่ะ
คือเราเขียนชื่อ
จะสะดวกกว่าครับ
ถ้าบ่รอบัญชีก็เขียนชื่อเขียนหยังใส่ไปเลยก็ได้
อ๋อแล้วแต่
ครับเขียนชื่อบ่เขียนชื่อครับว่าเราบริจาคเท่าใดเขียนชื่อไว้ครับ
ค่ะเขียนชื่อเข้าไปเลยก็ได้
อืม ผมจะ เป็นบัญชีแบบออกทีหลัง
ครับเอาแต่สะดวกครับแบบใดก็ได้
เอาแต่สะดวกค่ะ
อืม
เพราะว่าบัญชีก็สิบ่หลายมื้อดอกค่ะ
ฮะ
เปิดบัญชีก็สิบ่หลายมื้อดอก
เขียนชื่อเข้าไปนะครับเราบริจาค
ใช่ใช่
มื้ออื่นมื้อฮื้อ
จักบาทนี่นะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ล่ะ
ครับ
บอก
แต่ได้หมายเลขมาผมก็จะแจ้งอีกเทื่อนึงครับ
เขียน ชื่อ เขียนชื่อใส่ไว้เด้อค่ะเขียนชื่อใส่ไว้เด้อ
ครับ
อันนี้น้องคอร์สนั่นนี่ เด็กตูน
นั่งนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ
ครับพี่น้องเพิ่น นะครับหลวงตาท่านได้บอกนะครับการทำบุญนะครับพี่น้องที่เพิ่น เดินทางมาไกลนะครับเพิ่นก็ บัญชีจะออกมา
อันนี้มาจากไสค่ะ
ตอนนี้คือเลขบัญชียังบ่ทันมานะครับพี่น้องก็คือ
เพราะว่า มันจะได้กระจายไง
แม่นค่ะ
ไป
พี่น้องผู้เพิ่นมาไกลเพิ่นก็อยากร่วมทำบุญ
เราไปลง
ว่าพี่น้องก็จัง
นะครับเผื่อเพิ่นบ่ได้มาอีกนะครับ
เราไปลงในเฟซทิ้งไว้เงี้ยใครมีจิต
แม่นค่ะ
ก็
ศรัทธาจะสร้างคืออยากรู้ว่าซื้อที่ดินสร้างพระอะไรก็ว่าไป
เพิ่นก็จะ หลวงตาท่านให้เขียนชื่อไว้นะครับ แล้วก็
เพราะว่าพี่น้องส่วนหลายจะติดตาม
ปัจจัยที่ได้นะครับหลวงตา
เรา
อยู่ถ้าเบิ่ง
ท่านจะบ่ได้เก็บไว้จะ
ก็จะแนบ
นำหนู
ให้ตา
อ๋อ
เราก็จะแนบ
นะครับ
เราก็นั่ง
วิดีโอตัวนี้ไปด้
ท่านเ
ตารางนี้
วย
ก็บไว้
ก็ดีเนาะ
ถ้าเบิ่งว่า
แล้วก็มื้ออื่นก็เอาเข้าไปในบัญชีนะครับผม
เพราะว่าเมื่อกี้ก็สะพานบัดนี้ก็พอสะพานลุล่วงแล้ว
ไม่บอก ท่านเราก็ลงตารางนี้ถ้าญาติโยมโอนเข้ามาแล้วถามยอดหลวงตาจะถามไปเรื่อยๆถ้ามันเต็มแล้วหลวงตาก็จะ
ค่ะคันเต็มแล้วหลวงตาก็สิปิดหลวงตาบ่เปิดยืดเยื้อ
คือโอนเข้ามามันก็จะไม่เข้ามันก็จะเด้งคืน นี่หลวงตาเป็นเอาหลวงตาเป็นพยานแล้วหลวงตา
ค่ะหลวงตาเพิ่นบ่เปิดยืดเยื้อค่ะคันสมมุติว่า
ครับถ้าได้
ต้องการเต็มล้านหนึ่งจั่งซี้ก็พอเต็มปึ๊บหลวงตาก็สิปิดเลยก็สิบ่เปิดยืดเยื้อบ่เปิดอีก นอกจากสิได้สร้างแนวใหม่ก็จั่งสิเปิดใหม่จั่งซี้ค่ะ
นี่นะครับพี่น้อง เป็นรายละเอียดนะครับให้พี่น้องนะครับได้เบิ่งได้ชมกัน ถ้าครบกำหนดนะครับหลวงตาท่านก็จะปิดบัญชีเลยนะครับ
เดินขึ้น
ก็ รอชมนะพี่น้องถ้ามันหมายเลขบัญชีนะครับที่พี่สุริยาเพิ่นได้เปิดแล้วเดี๋ยวผมแจ้งพี่น้องอีกรอบนะครับ
ย่างขึ้นมาเอง
สำหรับพี่น้องที่ อยากร่วมบุญเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม
ในบัญชีจะขึ้นอำเภอพลสวรรค์นี่แหละสาขาธนาคารออมสิน
ค่ะ
ครับผม
อำเภอพลสวรรค์นั่น
ครับ
ว่าที่ผ่านมาก็สะพานบุญก็สาขา อำเภอโพนสวรรค์ธนาคารออมสิน
โพนสวรรค์ ค่ะธนาคารออมสิน
ให้นะครับพี่น้อง
ค่ะ
ให้พี่น้องได้รับฟังนำกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับพี่น้องเพื่อแจ้งเตือนนะครับคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ